สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาตอบคำถามจากทาง YouTube นะครับ มีคนถามเกี่ยวกับตัวแฟลช godox tt685 มานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ของ Canon เหมือนผมเปล่า เขาก็ถามว่าอะไรนะ ไฟช่วยโฟกัสเปิดยังไงครับนะครับ วิธีการนะครับก็มาที่ตรงปุ่มนี้ครับปุ่มซ้ายสุดนะครับนะกดค้างไว้นะ กดค้างไว้มันจะขึ้นหน้าเมนูนะครับ ไฟโฟกัสก็คือตัวนี้ครับ AF ถ้าเขียนว่า on ก็มีไฟโฟกัสติด ถ้าจะปิด ถ้าจะเปิดนะครับ ก็ ให้เปิดให้เครื่องเป็น on แต่ปกติมันจะ on อยู่แล้วนะครับนอกจากใครไปเผลอปิดเป็น off นะครับ แค่นั้นนะครับเราก็ใส่เข้าไปในกล้อง มันก็จะทำงานในเวลาแสงน้อยนะครับ ถ้าแสงเยอะมันก็ไม่ทำงานนะ แต่มันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ใช่อย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรถ้าเราใช้กับกล้องที่เป็น DSLR เนี่ย มันจะทำงานนะครับ ไฟ AF on มันจะติด เวลาเราแตะไปครึ่งหนึ่งโฟกัส แต่ถ้าเราใช้กับกล้อง mirrorless นะ มันไม่ทำงานนะครับอันนี้ของ Canon นะ แต่ว่าเป็นของยี่ห้ออื่นผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ตัว อย่างตัวเนี้ยเป็น M50 ผมเนี่ย ไฟเพื่อมันสามารถเปิดไฟช่วยโฟกัสตรงนี้นะครับ คือตัวเนี้ยมันจะมีไฟช่วยโฟกัสที่เป็น LED จากตัวกล้องมันเองนะงั้นพอมันทำงานปุ๊บมันก็ไม่ต้องใช้จากตัวแฟลช นะครับ ต่อให้เรากดสั่งปิดตรงนี้มันก็ตัว แฟลชก็ไม่ทำงานนะ มันจะใช้จาก LED จากตัวกล้องเลย ก็ต้องดูก่อนว่ากล้องคุณเป็นรุ่นไหนถ้าเป็น mirrorless อย่างเงี้ยถ้าคุณเป็น Canon เหมือนผมเนี่ย mirrorless คุณก็ ใช้ไฟช่วยโฟกัสจากตัวนี้ไม่ได้นะ แต่ถ้ามันจะใช้ไฟช่วยโฟกัสจากตัว ของกล้องเลย แต่ผมว่าไอ้นี่มันจะสว่างกว่าของกล้องหน่อยนะ เหมือน LED มันจะกระจายดีกว่านิดนึง นะแต่ถามว่าดีมากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นไฟแดงๆ LED ออกมานะ ประมาณนี้นะครับ ก็ไป ลอง ไม่รู้ว่ากล้องคุณเป็นคนที่ถามเนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า ถ้าคุณเป็น mirrorless คุณก็ไปเปิดที่ mirrorless แทนนะครับ ไปเปิดที่ตัวกล้องแทน ถ้าคุณเป็น DSLR อยู่ก็เปิดตามที่ผมบอกนะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ